ไปที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ เยี่ยมกลุ่มเปราะบางนะคะ ที่อำเภอยะหริ่ง พร้อมให้กำลังใจกับกลุ่มเปราะบางค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีลงพื้นที่อำเภอยะหริ่งเยี่ยมผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ แล้วก็ผู้พิการที่ป่วยติดเตียงพร้อมให้กำลังใจค่ะ โดยนางพติมสะดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งลงพื้นที่ค่ะเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจพร้อมมอบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแก่นายเจมามะเจฮะอายุ 36 ปี เป็นคนพิการทางการมองเห็นอยู่ที่บ้านเลขที่ 58/2 หมู่ที่ 4 ตำบลราตาปัญญังอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีบุตรอายุ 11 ปี ที่เป็นคนพิการซ้อนทางการได้ยิน แล้วก็ป่วยติดเตียง และยังมีโรคประจำตัวไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด สภาพครอบครัวของนายเจมามะประกอบอาชีพขายของชำซึ่งมีลักษณะเป็นเพิงขนำเล็กๆ หน้าบ้านติดกับถนนในหมู่บ้านมีรายได้ประมาณเดือนละ 4,000 บาท เงินจากเบี้ยความพิการจำนวน 1,600 บาท และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้มอบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างและเงินช่วยเหลือ เพื่อให้กำลังใจนำไปประกอบอาชีพ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การแล้วก็รวมเป็นถึงการช่วยฟื้นฟูอาชีพนะคะ โดยงบประมาณที่นำมาช่วยเหลือได้มาจากการจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศล เพื่อเด็กด้อยโอกาสและพัฒนากีฬาฟุตบอลปัตตานี และจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น